สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนหน่วยที่สิบเอ็ดเรื่องเด็กดีมีจิตใจงามกันนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องที่สามอ่านตามครูนุ้ยนะคะ ข้อสามวินัย ในการเข้าแถวเด็กๆดูภาพนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ภาพการเข้าแถวนั่นเอง ทุกครั้งที่เด็กๆไปโรงเรียนครูนุ้ยกับครูแอ้จะสอนให้เด็กๆเข้าแถวใช่ไหมคะ มาดูกันค่ะว่าเด็กๆจะต้องเข้าแถวในเวลาไหนบ้าง มาดูการเข้าแถวก่อนนะคะ อ่านตามครูนุ้ยนะคะ ยืนต่อแถว จากเตี้ยไปสูง มาดูการเข้าแถวนะคะ คุณครูครูนุ้ยกับครูแอ้จะยืนอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ส่วนเด็กๆจะต้องเรียงตามความสูงจากตัวเล็กตัวเตี้ย ไล่ลำดับความสูงไปเรื่อยๆจนถึงคนสุดท้ายที่สูงที่สุดนะคะ เหมือนในภาพเลยค่ะเด็กๆ และใช้มือทำอะไรคะ จับไหล่เพื่อนที่อยู่ข้างหน้า ต่อให้เป็นแถวรถไฟ จำได้ไหมคะเด็กๆ มาดูกันค่ะว่าเด็กๆจะต้องต่อแถวที่ไหนบ้าง ยกตัวอย่างภาพนี้นะคะ เด็กๆจะต้องเข้าแถวรับอาหารหรือไปที่โรงอาหารนั่นเอง การเข้าแถวทำให้เป็นระเบียบและไม่ชน ไม่ล้มอาหารที่มือเด็กๆก็จะไม่หกเลอะเทอะนะคะ มาดูต่อค่ะ ภาพนี้คือการเข้าแถวขณะที่เด็กๆล้างมือนั่นเอง เมื่อเด็กๆล้างมือเด็กๆต้องรอตามคิวตามลำดับ เช่น เด็กผู้ชายคนนี้มาถึงก่อน ก็ให้เพื่อนล้างมือก่อน ส่วนคนถัดไปให้ต่อหลัง ต่อหลังเพื่อนไปเรื่อยๆนะคะ และเมื่อเพื่อนล้างมือเสร็จ เด็กๆก็ขยับขึ้นมาตามลำดับ เด็กๆก็จะรู้จักการรอคอยด้วยนะคะ จบลงแล้วค่ะ เรื่องการเข้าแถวนะคะ คลิปวิดีโอนี้ครูนุ้ยขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ ลาไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ